สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หรืออาจจะกำลังเจออยู่เลยก็ได้นะ นั่นคือการรับมือกับคนที่เอ่อดูเหมือนเจอคุยกันด้วยเหตุผลไม่รู้เรื่อง หรือที่เราอาจจะเผลอเรียกว่าคนเขลาในใจนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วเราก็มีแหล่งข้อมูลที่เอ่อได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดของ Alan Watts นะคะ ซึ่งท่านเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพเลยค่ะว่า การพยายามไปโต้เถียงกับคนประเภทนี้ก็เหมือนกับการพยายามสอนปลาให้ปีนต้นไม้
อือหือชัดเจนมากครับ
ค่ะ คือมันไม่ได้ผล แล้วก็อาจจะสร้างความหงุดหงิดเปล่าๆ สุดท้ายปลาก็ยังเป็นปลาว่ายน้ำต่อไปเหมือนเดิม
ครับผม เป้าหมายของเราวันนี้เลยไม่ใช่การหาทางเอาชนะคนเหล่านั้น แต่เป็นการหาหนทางที่เอ่อชาญฉลาดกว่า ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้ทำยังไงเราถึงจะรักษาความสงบในใจเราไว้ได้ ไม่หลุดเข้าไปในวงจรการโต้เถียงที่มันดูเอ่อไร้จุดหมายนะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันชวนให้เรากลับมามองตัวเอง ว่าเวลาเราอยากจะเถียงให้ชนะเนี่ย เรากำลังพยายามชนะอะไรกันแน่ ชนะเพื่อให้เขาเปลี่ยนใจ หรือเอ่อชนะเพื่ออีโก้ของเราเอง
ครับ
แล้วถ้าการชนะนั้นต้องแลกมาด้วยความขุ่นมัวในใจเราเอง มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า ลองมาเจาะลึกประเด็นเหล่านี้จากแหล่งข้อมูลกันดูค่ะ
น่าสนใจมากครับ เริ่มตรงไหนกันดีครับ
จุดแรกที่ต้องทำความเข้าใจเลยคือเออนิยามของคำว่าคนเขลาในบริบทนี้ มันต่างจากคนไม่รู้ข้อมูลเฉยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ คือความไม่รู้หรือการขาดข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะคะ ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องหรอกค่ะ แต่คนเขลาในความหมายที่เรากำลังคุยกันนี้ คือคนที่มีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ว่าตนเองรู้ดีที่สุดแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้แค่ไม่เปิดรับข้อมูลใหม่นะคะ แต่เขายึดติดกับความเชื่อเดิมของตัวเองอย่างเหนียวแน่นมากๆ เปรียบเหมือนคนจมน้ำที่คว้าท่อนไม้ไว้สุดชีวิตนะคะ เขาไม่ได้ปกป้องท่อนไม้นั้นเพราะมันดีที่สุดนะ แต่เพราะมันคือสิ่งเดียวที่เขารู้จัก และมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อตัวตนเขาไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าเวลาเราไปเถียงกับเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การโต้แย้งเรื่องข้อเท็จจริงหรือข้อมูล แต่มันกลายเป็นการไปท้าทายหรือแบบว่า กระทบกระเทือนตัวตนของเขาโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งนั่นเป็นสมรภูมิที่อันตรายแล้วก็แทบไม่มีทางชนะได้เลย เพราะคนเรามักจะปกป้องตัวตนมากกว่าข้อเท็จจริงอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบไว้เหมือนการพยายามเทน้ำลงในแก้วที่มันเต็มอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ไม่ว่าน้ำที่เราเทลงไปจะบริสุทธิ์หรือดีงามแค่ไหน มันก็แค่ล้นออกไปไม่สามารถเข้าไปแทนที่น้ำเดิมในแก้วได้เลย จิตใจของคนที่ปิดรับก็เป็นแบบนั้น คือมันเต็มไปด้วยความเชื่อเดิมๆ ปิดกั้นข้อมูลใหม่ แล้วก็มักจะเสียงดังด้วยความคิดของตัวเอง จนความจริงหรือเหตุผลที่เราพยายามมอบให้ไม่สามารถซึมซับเข้าไปได้เลยค่ะ
พอเป็นแบบนี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วครับว่าทำไมการโต้เถียงถึงมักจะไร้ผล แหล่งข้อมูลมีคำอธิบายเพิ่มเติมไหมครับว่าทำไมมันถึงไม่ได้ผลในเชิงปฏิบัติ
มีค่ะ เขาเปรียบว่าการเถียงกับคนเขลาเหมือนการพยายามเต้นรำอยู่กลางพายุ
เต้นรำกลางพายุ
ใช่ค่ะ ตอนแรกเราอาจจะยังมีสติตั้งใจจะคุยกันดีๆนะคะ แต่ไม่นานลมพายุแห่งอารมณ์และการยึดมั่นถือมั่นของอีกฝ่ายก็จะพัดพาเราไป เราจะเริ่มรู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง ต้องหาเหตุผลมาหักล้าง ต้องตะโกนแข่ง
อืม
แล้วเราก็จะค่อยๆ ถูกดึงเข้าไปสู่ความโกลาหลแบบเดียวกับที่เราพยายามจะหลีกเลี่ยงนั่นแหละค่ะ
เหมือนโดนดึงลงไปเล่นในเกมของเขาที่เราอาจจะไม่ถนัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะในสมรภูมิแห่งความขัดแย้งและอารมณ์นี้ คนเขลามักจะมีความได้เปรียบในถิ่น เขาคุ้นเคยกับสภาวะแบบนั้นเป็นอย่างดี
ครับผม
เขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังอยู่ในความโกลาหล และที่สำคัญนะคะ บางทีปฏิกิริยาตอบสนองเชิงอารมณ์ของเรานี่แหละ คือสิ่งที่เขาต้องการ อาจจะโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ มันเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับการยึดมั่นในตัวตนของเขา
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนบางครั้งเวลาเราเถียงเรื่องอะไรมากๆ แล้วเรารู้สึกเหนื่อย แต่คู่กรณีกลับดูมีพลังมากขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ ใช่
ๆ เพราะงั้นการพยายามเอาชนะด้วยการโต้เถียงตรงๆ ก็เลยมักจะไม่สำเร็จ แถมยังทำให้เราเสียพลังงานและความสงบในใจไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราควรทำยังไง ถ้าไม่โต้เถียงแล้วจะปล่อยไปเฉยๆหรอ แหล่งข้อมูลชี้ไปที่พลังของความเงียบ แล้วก็การตอบสนองอย่างมีปัญญาค่ะ
ความเงียบ อืม หลายคนอาจจะมองว่าการเงียบคือการยอมแพ้ หรือการอ่อนแอหรือเปล่าครับ
เป็นมุมมองที่เข้าใจได้นะคะ แต่ในแนวคิดนี้ความเงียบไม่ใช่การยอมจำนนค่ะ แต่เป็นการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งจากภายใน เป็นการเลือกที่จะไม่อยู่ในระดับเดียวกับความขัดแย้งนั้น มันเหมือนกันบอกโดยต้องพูดว่า ฉันเห็นคุณนะ ฉันเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น แต่ฉันไม่จำเป็นต้องลงไปต่อสู้ในสงครามนี้กับคุณ
อ๋อ
มันคือการควบคุมสภาวะภายในของตัวเองได้อย่างแท้จริงค่ะ
คือแทนที่จะพุ่งเข้าไปในพายุ เราเลือกที่จะยืนมองพายุจากที่ที่ปลอดภัย แล้วสังเกตการณ์อย่างเข้าใจ แต่ไม่เข้าไปคลุกวงใน ว่างั้นเถิด
ประมาณนั้นเลยค่ะ สังเกตมองให้ทะลุถึงความยึดมั่น หรือความกลัวที่อยู่เบื้องหลังคำพูดหรือท่าทีเหล่านั้นนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องกระโดดเข้าไปตอบโต้ทุกประเด็นนะคะแต่ความเงียบอย่างเดียวอาจจะไม่พอค่ะ
ครับ
สิ่งสำคัญคือการตอบสนอง response แทนที่จะตอบโต้ react
ตอบสนองกับตอบโต้ต่างกันยังไงครับในบริบทนี้
การตอบโต้มักจะมาจากอารมณ์ มาจากความรู้สึกว่าถูกโจมตี หรือความต้องการปกป้องตัวเอง เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัตินะคะ
ครับ
หลายครั้งไม่ใช่คำพูด แต่เป็นการกระทำหรือการเป็นให้เห็น
ขอยกตัวอย่างได้ไหมครับ เช่น
เช่น ถ้ามีคนกล่าวหาว่าเราอ่อนแอ แทนที่จะตอบโต้ด้วยการเถียงว่า ฉันไม่ได้อ่อนแอ ฉันแข็งแกร่ง อย่างนั้นอย่างนี้บลาบลาบลา
ครับครับ
การตอบสนองคือการใช้ชีวิตต่อไปด้วยความเข้มแข็งอย่างเงียบๆ ให้การกระทำของเราเป็นคำตอบ หรือถ้ามีคนเยาะเย้ยความสงบของเรา แทนที่จะตอบโต้ด้วยการเทศนาสั่งสอนเรื่องความสงบ การตอบสนองคือการดำรงความสงบนั้นต่อไป ให้ความสงบของเราเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตัวเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจเหรอครับ มันคือการสะท้อนปัญญาผ่านการกระทำและการเป็นอยู่ แทนที่จะสร้างเสียงรบกวนเพิ่มด้วยคำพูด พอเราไม่ให้ความขัดแย้งที่เขาคาดหวัง คนเขลาก็เหมือนไม่มีอะไรให้ยึดเกาะ เหมือนชกไปในอากาศ
ถูกต้องค่ะ เราปฏิเสธที่จะเล่นตามบทบาทเดิมๆที่เขามอบให้ เราก้าวออกจากเวที ปล่อยให้เขาอยู่กับความต้องการความขัดแย้งของเขาไป ซึ่งแบบนี้มันทรงพลังกว่าการพยายามเปลี่ยนความคิดเขาด้วยคำพูดเสียอีกนะคะ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลครับ คือเรื่องคนเขลาภายใน อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
อันนี้เป็นจุดที่ชวนให้เรามองลึกลงไปในตัวเองเลยค่ะ บางครั้งคนเขลาที่รับมือยากที่สุด ไม่ใช่คนที่อยู่ข้างนอก แต่เป็นเสียงที่อยู่ในหัวเราเอง เสียงที่กระซิบบอกว่า ฉันต้องถูกเสมอ
อืม
ความต้องการที่จะเอาชนะคะคาน ความรู้สึกเจ็บปวดเมื่อถูกเข้าใจผิด หรืออัตตาที่พองโตเมื่อคิดว่าตัวเองรู้ดีกว่าคนอื่น ทั้งหมดนี้ก็คือรูปแบบหนึ่งของคนเขลาภายในเหมือนกันค่ะ
จริงด้วยครับ บางทีเราก็เถียงกับความคิดตัวเอง หรือยึดติดกับมุมมองตัวเองแน่น จนไม่เปิดรับอะไรใหม่ ๆ เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ และแหล่งข้อมูลเสนอว่า การที่เราจะสามารถรับมือกับคนเขลาภายนอกได้อย่างแท้จริง โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์หรือการโต้เถียงนั้น จุดเริ่มต้นที่สำคัญคือ การหยุดโต้เถียงกับคนเขลาภายในของเราเองก่อน
ครับ
เมื่อเราสามารถสังเกตความคิดความเชื่อ หรือความต้องการเอาชนะของตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือทำตามมันไปเสียหมด เมื่อนั้นล่ะค่ะ คนโคล่าภายนอกก็จะสูญเสียอำนาจที่จะมารบกวนจิตใจเราไปได้มากเลย
เหมือนคำกล่าวในพุทธศาสนานิกายเซนที่ว่ายิ่งจับเชือกแน่นเท่าไหร่ ปมก็ยิ่งแน่นขึ้นเท่านั้น
ใช่ค่ะ
การโต้เถียงก็คล้ายกัน ยิ่งทั้งสองฝ่ายพยายามดึงเข้าหาตัวเอง ปมปัญหาก็ยิ่งแก้ไม่ออก วิธีแก้คือการค่อยๆคคลายมือออก หรือปล่อยวางความต้องการที่จะต้องถูกต้องชนะของตัวเองลงก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะเอ่ยปากเพื่อแก้ไข หรือทำให้ใครบางคนเข้าใจอะไรสักอย่าง ลองหยุดถามตัวเองสักนิดว่า แรงจูงใจที่แท้จริงของเราคืออะไร
เราพูดเพื่อต้องการให้เกิดความกระจ่างแจ้งจริง ๆ ซึ่งมักจะมาจากความเมตตาหรือความเข้าใจนะครับ
ค่ะ
หรือเราพูดเพื่อให้คนอื่นมองว่าเราถูกเราฉลาด ซึ่งมักจะมาจากความกลัวหรืออีโก้คำถามนี้ช่วยคัดกรองได้มากเลยครับ ว่าเรากำลังจะสร้างสะพาน หรือกำลังจะสร้างกำแพงกันแน่ อย่างแรกน่าจะนำไปสู่ความเข้าใจนะครับ อย่างหลังคงหนีไม่พ้นการโต้เถียงไม่รู้จบ แล้วมีอีกมุมมองที่ว่าให้มองการเผชิญหน้ากับคนเขลาเป็นเหมือนกระจก อันนี้ช่วยอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แนวคิดนี้ชวนให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดนะคะ แทนที่จะมองว่าคนนั้นเป็นปัญหา ลองมองว่าปฏิกิริยาความขุ่นเคืองใจ ความโกรธ หรือความรู้สึกอยากเอาชนะที่เกิดขึ้นในใจเราตอนนั้น มันกำลังสะท้อนให้เห็นถึงจุดที่ยังยึดติด หรือปมที่ยังไม่คลี่คลายในตัวเราเองหรือเปล่า
หมายความว่า ถ้าเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ก็อาจจะแปลว่าเราไม่ได้ยึดติดกับเรื่องนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกหงุดหงิดมากเป็นพิเศษ แสดงว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างในตัวเราที่ยังอ่อนไหวกับประเด็นนั้นอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราเจอสถานการณ์ที่กระตุ้นอารมณ์รุนแรง มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่า ตรงนี้แหละ ที่เรายังเก็บเรื่องนี้มาเป็นเรื่องส่วนตัว
อ๋อ ครับ
หรือตรงนี้คือจุดที่เรายังเปราะบาง เมื่อมองแบบนี้ได้ แทนที่เราจะเกลียดชังคนที่เป็นเหมือนกระจก เราอาจจะขอบคุณเขาเงียบๆในใจด้วยซ้ำที่ช่วยเผยให้เห็นแง่มุมที่เราต้องกลับมาดูแล หรือภาพลวงตาที่เรายังยึดถืออยู่นะคะ
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความหงุดหงิดให้กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้ตัวเองได้เลยนะครับ แล้วในทางปฏิบัติเราจะดำเนินชีวิตด้วยปัญญาแบบนี้ได้ยังไงครับ นอกจากเรื่องความเงียบกับการตอบสนองแล้ว
หัวใจสำคัญคือการฝึกสติหรือการอยู่กับปัจจุบัน presence ค่ะ
สติ
ใช่ค่ะ คือการกระทำสิ่งต่างๆ จากความเข้าใจในสถานการณ์ตรงหน้า ไม่ใช่จากปฏิกิริยาตอบโต้ที่เกิดจากอดีตหรือความกลัวในอนาคต ปัญญาไม่ใช่การพยายามไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นให้ได้ดั่งใจเรานะคะ แต่คือการฝึกฝนที่จะไม่ยอมให้สภาวะภายนอก หรือคำพูดของคนอื่นมาเปลี่ยนแปลงสภาวะภายในของเราโดยง่าย
คนเขลาเถียงเพื่อพิสูจน์บางอย่าง แต่ผู้มีปัญญาฟังเพื่อทำความเข้าใจบางอย่าง อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ การตระหนักว่าจริง ๆ แล้วคนเขลาและผู้มีปัญญา ไม่ใช่คนสองประเภทที่แยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
แต่มันคือสองสภาวะของจิตสำนึก ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในคนคนเดียวกันในเวลาต่างกันหรือแม้แต่ในตัวเราเอง เมื่อเราตระหนักรู้เช่นนี้ การต่อสู้หรือการแบ่งแยกภายในใจมันก็จะค่อยๆ ลดลงไปเองค่ะ
พอพูดถึงเรื่องสภาวะมันทำให้นึกถึงแนวคิดที่ว่าชีวิตเหมือนการเต้นรำไม่ใช่เวทีโต้วาที
ใช่เลยค่ะ ชีวิตไม่ใช่การโต้วาทีเพื่อหาว่าใครถูกใครผิด แต่มันลื่นไหลเหมือนการเต้นรำ ซึ่งในการเต้นรำมันไม่มีก้าวที่ถูกหรือผิดอย่างแท้จริง มีแต่เพียงจังหวะและความสอดคล้อง
ครับ
เมื่อเรามัวแต่โต้เถียง เราก็เหมือนคนที่เสียจังหวะการเต้นไป มัวแต่สนใจเท้าของตัวเอง หรือพยายามจะควบคุมเท้าของคู่เต้น
แต่ถ้าเราหันมาฟัง สังเกตและเคลื่อนไหวไปตามจังหวะที่เป็นอยู่ เราก็จะพบว่าตัวเองเต้นรำไปได้อย่างสอดคล้องมากขึ้น นั่นคือทิศที่ปัญญาดำรงอยู่ ไม่ใช่ในการพยายามพิสูจน์หรือโน้มน้าวใคร แต่อยู่ในการรับรู้และเป็นไปตามธรรมชาตินั้น
อืม และบางทีการรับมือกับคนเขลาก็คือ การเรียนรู้ที่จะเต้นรำอย่างแผ่วเบาไปรอบๆ พวกเขานะคะ ยิ้มให้กับความพยายามของพวกเขาที่จะดึงเราเข้าไปในจังหวะที่วุ่นวาย แต่เราก็ยังคงรักษาจังหวะที่สงบของเราไว้ได้
มีคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยครับ ถ้าเราเลือกที่จะเงียบ หรือตอบสนองอย่างสงบ แล้วอีกฝ่ายกลับยิ่งส่งเสียงดังขึ้น หรือก้าวร้าวมากขึ้น เราควรทำยังไงต่อครับ
อืม เป็นไปได้สูงค่ะที่สถานการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้น เพราะเมื่อคนเขลาไม่ได้รับปฏิกิริยาตอบโต้ที่เขาคาดหวัง ซึ่งก็คือความขัดแย้งนะคะ
ครับ
เขาอาจจะรู้สึกไม่มั่นคง หรือรู้สึกว่าต้องเพิ่มระดับความดังขึ้น เพื่อเรียกร้องความสนใจ หรือเพื่อดึงเรากลับเข้าสู่เกมของเขาให้ได้ สิ่งสำคัญคือ อย่าให้ความสนใจนั้นกับเขาในรูปแบบที่เขาต้องการค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ
ความสนใจเปรียบเสมือนพลังงานค่ะ การที่เราให้ความสนใจไปที่ความโกลาหลของเขา ก็เหมือนเรากำลังป้อนพลังงานให้กับพฤติกรรมนั้น ให้เราเลือกที่จะมอบพลังงานให้กับความสงบนิ่งภายในของเราแทนค่ะ
อ๋อ
ความนิ่งของเรานี่แหละ จะกลายเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนภาพความไม่สมเหตุสมผลของเขาเอง จนบางครั้งมันอาจจะสั่นคลอนภาพลวงตาที่เขายึดถืออยู่ได้ เหมือนสระน้ำนิ่ง ๆ ที่สะท้อนทุกอย่างตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่โยนหินลงไปสร้างระลอกเคลื่อนแห่งการโต้เถียงเสียเองนะคะ
แต่ก็มีข้อยกเว้นใช่ไหมครับ ถ้าการกระทำของคนครอรานั้นกำลังก่อให้เกิดความเสียหาย หรืออันตรายต่อผู้อื่น เราไม่ควรจะนิ่งเฉย
แน่นอนค่ะ ความเงียบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่อความไม่ถูกต้อง หรือการปล่อยให้เกิดความเสียหายนะคะ เราสามารถลงมือทำเพื่อแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่กุญแจสำคัญคือการกระทำนั้นต้องมาจากความชัดเจนและความเมตตา ไม่ใช่มาจากอัตตาหรือความโกรธแค้นค่ะ
แหล่งข้อมูลมีตัวอย่างไหมครับ
มีการเปรียบเทียบว่าเหมือนเราเห็นคนกำลังโปรยยาพิษ เราไม่จำเป็นต้องลงไปคลุกโคลนปล้ำสู้กับเขาเพื่อแย่งยาพิษนั้น
ครับ
แต่เราสามารถเดินไปเก็บยาพิษนั้นทิ้งอย่างเงียบๆ แล้วก็ล้างมือให้สะอาด การกระทำเช่นนี้มันมีประสิทธิภาพ เพราะมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ส่วนตัว หรือความต้องการเอาชนะ แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดจากความตระหนักรู้ถึงอันตราย และความต้องการปกป้องสิ่งที่ควรปกป้อง มันแม่นยำและปราศจากเสียงรบกวนของอีโก้ค่ะ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ คือลงมือแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ โดยไม่จำเป็นต้องสร้างความขัดแย้งเพิ่ม มีอีกคำแนะนำที่น่าสนใจคือ ให้หยุดพยายามทำให้คนอื่นเข้าใจ แต่จงเป็นความเข้าใจนั้นเสียเอง อันนี้ลึกซึ้งดีครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกับคนที่ปิดใจไปแล้ว การพยายามใช้เหตุผลหรือคำพูดไปงัดแงะให้เขาเปิดใจ มักจะไม่ค่อยได้ผล เปรียบเหมือนกำปั้นที่กำแน่น เราไม่สามารถใช้กำลังไปคลายมันออกได้
อืม
แต่ความอบอุ่น ความอดทน หรือความเข้าใจที่เราเป็น หรือแผ่ออกไป อาจจะค่อยๆทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและคลายกำปั้นนั้นออกเองก็ได้ นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจของปัญญาค่ะ สิ่งที่เราต่อต้านมักจะยิ่งคงอยู่ แต่สิ่งที่เราอนุญาตให้เป็นไปอย่างที่มันเป็น กลับมีแนวโน้มที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เอง
การไม่โต้เถียงกับคนเขลา จึงอาจหมายถึงการวางใจให้เวลาและความจริงทำหน้าที่ของมันในการสอนบทเรียนต่างๆ ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ และมันยังหมายถึงการตระหนักว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมทุกวงสนทนา หรือตอบโต้ทุกคำพูดที่ส่งมาถึงเรานะคะ
ครับ
เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสงวนพลังงานของเราไว้ ไม่ใช่ทุกคำคิดเห็นที่คู่ควรกับการตอบสนองของเรา ไม่ใช่ทุกเสียงรบกวนที่ควรค่าแก่การที่เราจะหยุดฟัง
เราสามารถเลือกที่จะไม่เล่นเกมได้เสมอ และยังคงรักษาความเมตตาไว้ได้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะความเมตตาไม่ใช่การเห็นด้วยกับเขา แต่เป็นการปฏิบัติต่อเขาด้วยความสง่างาม แม้ในยามที่ความคิดเห็นต่างกัน
ถูกต้องเลยค่ะ การเผชิญหน้ากับความเขลาด้วยความสง่างาม มันเป็นการสาธิตให้เห็นถึงวิธีการเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย ซึ่งบางทีอาจจะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงได้ลึกซึ้งกว่าการโต้เถียงที่เผ็ดร้อนเป็นไหนๆนะคะ
จริงครับ
โลกอาจจะไม่ต้องการนักโต้เถียงที่ฉลาดหลักแหลมเพิ่มขึ้น เท่ากับที่ต้องการผู้เฝ้ามองอย่างเงียบสงบ ผู้ที่สามารถยืนหยัดท่ามกลางพายุได้ โดยไม่สูญเสียแกนกลางของตัวเองค่ะ
มีเทคนิคเล็ก ๆ ที่น่าสนใจคือ บางครั้งการตอบสนองที่ฉลาดที่สุดอาจจะเป็นแค่การพยักหน้า ยิ้ม หรือแม้กระทั่งพูดว่า ครับค่ะ เข้าใจมุมมองของคุณ ไม่ใช่เพราะเราเห็นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เพราะเราไม่สนใจที่จะเสียพลังงานไปพิสูจน์ว่าเขาผิด แล้วปล่อยให้เขาได้พูดคำสุดท้ายไป
ใช่ค่ะ ในการกระทำที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้ เราอาจจะกำลังชนะเกมที่สำคัญที่สุด นั่นคือเกมแห่งอิสรภาพภายใน
อิสรภาพภายใน
ค่ะ ผู้มีปัญญาวัดชัยชนะด้วยคนสามารถในการปล่อยวาง ไม่ใช่การครอบงำ พวกเขาเป็นอิสระ เพราะไม่มีอะไรที่ต้องปกป้องเป็นพิเศษ ความจริงของพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่ต้องถือครองไว้ แต่คือสภาวะของการเป็นหรือการดำรงอยู่ presence อย่างรู้ตัวค่ะ
และเมื่อการดำรงอยู่นี้แข็งแกร่งขึ้น มันอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงสนามพลังงานรอบตัวเราทำให้เราไม่ดึงดูดการโต้เถียงเข้ามาในชีวิตบ่อยเท่าเดิม เพราะเราไม่ได้สั่นสะเทือนในความถี่นั้นอีกต่อไป
เป็นไปได้ค่ะ มันเหมือนกับการยกระดับจิตสำนึกของเราขึ้น โดยปฏิเสธที่จะลดระดับลงไปสู่การตอบโต้แบบเดิมๆ ถ้ายังรู้สึกไม่แน่ใจในแนวทางนี้นะคะ ลองมองดูธรรมชาติเป็นแบบอย่างก็ได้ค่ะ
ธรรมชาติ
ค่ะ มหาสมุทรไม่เคยโต้เถียงกับพายุ มันแค่โอบรับและดูดซับพลังงานนั้นไว้ ต้นไม้ไม่เคยโต้เถียงกับสายลม มันแค่โอนอ่อนไปตามแรงลมแต่ทั้งมหาสมุทรและต้นไม้ต่างก็ยังคงดำรงอยู่และเติบโตต่อไป
ครับ
ปัญญาก็เช่นกันค่ะ คือการเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนพอที่จะไหลลื่นไปกับสถานการณ์ แต่ก็แข็งแกร่งพอที่จะดำรงอยู่ในแก่นแท้ของตัวเองได้
สรุปแล้วดูเหมือนว่า หัวใจสำคัญที่เราได้สำรวจกันวันนี้ คือการตระหนักว่าพลังที่แท้จริงในการรับมือกับความไม่สมเหตุสมผล ไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะการโต้เถียงภายนอก แต่อยู่ที่การบ่มเพาะความสงบ ความเข้าใจ และการไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์จากภายในตัวเราเองนะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นหลักคือการเปลี่ยนจุดโฟกัส จากการพยายามไปจัดการหรือเปลี่ยนแปลงผู้อื่น มาสู่การจัดการกับปฏิกิริยาภายในของเราเองทำความเข้าใจธรรมชาติของความขัดแย้ง และธรรมชาติของคนเขลาภายในของเราด้วยค่ะ
เพราะท้ายที่สุดแล้ว การโต้เถียงทั้งหมดอาจเป็นเพียงเสียงสะท้อนของความกลัวภายใน คนเขลาเถียงเพื่อปกป้องภาพลวงตาที่เขายึดถือ ผู้มีปัญญาเงียบ เพราะเขาไม่ต้องการภาพลวงตาเหล่านั้นอีกต่อไป
อืม
ดังนั้นปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่การทำให้คนเขลาภายนอกเงียบลง แต่คือการปลุกคนเขลาภายในตัวเองให้ตื่นรู้ เมื่อเราไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายถูกอีกต่อไป เราก็จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง
นั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญญาที่แท้จริงค่ะ ปัญญาที่เกิดจากความเงียบ การตระหนักรู้และความรักความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ต่อผู้อื่นนะคะ แต่ต่อตัวเองด้วย
เป็นบทสรุปที่ลึกซึ้งมากครับ และเช่นเคยนะครับ เรามีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อ ลองนึกย้อนไปถึงครั้งที่เอ่อท่านผู้ฟังอาจจะเคยเลือกที่จะไม่โต้เถียง ทั้งๆที่ตอนนั้นอาจจะรู้สึกเหมือนพ่ายแพ้ เมื่อมองย้อนกลับไปด้วยมุมมองที่เราคุยกันวันนี้ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นชัยชนะในอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าครับ ชัยชนะของความสงบในใจ หรือชัยชนะของการไม่ตกเป็นทาสของคนเขลาภายใน และการตระหนักรู้ถึงคนเขลาภายในนี้ อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างในอนาคตได้อย่างไรบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ